ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมคะ สำหรับมื้อนี้เป็นวันที่ 19 ตุลาคม 2566 นะคะ สำหรับมื้อคืนนี้นะคะ หลายท่านหลายคนกะลุ้นลาวพัฒนา หลายท่านหลายคนที่ติดตามตัวเลขแนวทางของเจ๊นางกะโชคดีตามๆ กันเนาะค่ะเนาะ บ่ได้หลายก็ได้หน่อย ตามกำลังทรัพย์ของไผของมันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนที่แบ่งปันน้ำใจมาให้เจ๊นางเป็นค่าน้ำมันรถ เป็นค่าไปเฮ็ดบุญนะคะ แอดก็จะไปตักบาตรอยู่หน้าวัด ตักบาตรใหญ่มื้อวันเสาร์เนาะค่ะเนาะ มื้อวันเสาร์ไผอยากร่วมบุญนำกะทักมาก็ได้เนาะค่ะเนาะ เป็นการต่อบุญกันท่านผู้ชมค่ะ ทำบุญต่อบุญนะคะ บุญบารมีเกื้อหนุนเทิงเจ๊นางเทิงท่านผู้ชมนะคะ ก็จะได้ไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางเมื่อคืนนี้เฮ็ดให้หลายคนมีโชคนะคะ เทิงตัววิ่ง เทิงตัวเจาะนะคะ เทิงตัววิ่ง เทิงตัวเจาะ ตัววิ่งก็คือ ตัววิ่งรูดก็คือ 2 ตัวคู่เจาะก็คือ 6226 เนาะค่ะเนาะ แอดบอกในกลุ่มไลน์แล้วว่าถ้ามา 6 ก็จะเป็น 6226 กับ 4664 แค่นั้น เลขที่ออกปรากฏว่าออก 6226 เสียดายมันเป็นบนค่ะ โอ้ย เป็นล่างค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าเป็นบนคนจะได้นำแอดหลายกว่านั้นเนาะค่ะเนาะ ส่วนมากเลขของแอดนี่จะเป็นบน แต่ว่าถ้าออกบนบนบนมามันก็สิลงไปล่าง แล้วก็จะขึ้นมาบนอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ หลายท่านหลายคนที่ติดตามก็น่าจะรู้จักแนวทาง น่าจะรู้จักลู่ทาง คือจั่งท่านอันบุญหลายสายป่าเพิ่นสิรู้จักเลยว่าเจ๊นางถ้ามาบน ถ้ามาล่าง เที่ยวต่อไปคือเป็นบน อีหยังประมาณนี้นะคะ เอาท่านผู้ชมกับเบิ่งไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทาง ช่วงมันเข้า ช่วงมันแม่น มันก็จะแม่นต่อๆ ต่อๆ กันไปนะคะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนก็อย่าพลาดนะคะ เดี๋ยวมื้อวันที่ 20 ไปเบิ่งนำกันกับท่านผู้ชมค่ะ ว่าตัวเลขแนวทางสิเป็นตัวใด ท่านผู้ชมสิมักสิชอบนำบ่เนาะค่ะเนาะ ไปดูด้วยกันเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะ กดแชร์ออกไปให้พ่อแม่พี่น้องเฮามาฮู้จักตัวเลขแนวทางลาวพัฒนานำกันเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าพี่น้องในประเทศไทย ต่างประเทศ ประเทศลาว ได้มาฮู้จักตัวเลขแนวทางนำกัน แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไปดูด้วยกันเลยค่ะ ตัวเลขแนวทาง 20 ตุลาคม 2566 วันศุกร์นี้นะคะ ชมด้วยกันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะ ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของหมู่บ้านนี้เมื่อคืนนี้เนาะค่ะเนาะ ของเจ๊นางให้ไปที่ 2 วิ่งรูดที่ 2 ก็เข้าไปที่ 62 เนาะค่ะเนาะ เป็นหลักร้อยได้พร้อมนะคะ เลขที่ให้ก็มีอยู่สี่ชุด มี 22 24 26 28 กลับทุกตัวนะคะ เน้น 24 ออก 26 แต่ว่าอยู่ในกลุ่มไลน์แอดบอกเลยถ้า 6 มาคือ 62 26 กับ 64 46 แค่นั้นนะคะ งวดนี้แอดคิดว่าน่าจะแตก 3 ตัวนะคะท่านผู้ชมค่ะ น่าจะแตก 3 ตัว เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็อย่าพลาดเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมอย่าพลาด เมื่อคืนว่าจะต่องวด ต่องวดบ่ได้ เพราะว่าวิเคราะห์เลขอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ วิเคราะห์ตัวเลขอยู่เนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมค่ะ นี่คือตัวเลขแนวทางต่องวดของเจ๊นาง ตัวเลขแนวทางต่องวดของเจ๊นางให้วิ่ง 6 เม็ดเดียว วิ่ง 6 เม็ดเดียวนะคะ วิ่ง 6 เม็ดเดียว มี 66 06 26 46 เลข 3 ตัว 066 006 026 046 นะคะ ตัวเลขแนวทางของเจ๊นางมีตามนี้ <coughs> หลักร้อยของเจ๊นาง ถือว่าแม่นอยู่เด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดที่แล้ว งวดที่แล้ว 234 งวดนี้ 210 งวดนี้ 210 นะคะ หลักร้อย ท่านผู้ชมมักชอบก็นำไปเป็นหลักร้อยได้นะคะ เป็นหลักร้อยหรือเป็นหลักหน่วยล่างได้เนาะค่ะเนาะ อันนี้เว้าให้เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้นำไปพิจารณาเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมคะ ตัวเลขแนวทางทุกตัวขอให้กลับไว้พร้อมเนาะค่ะเนาะ กลับไว้พร้อมค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าแอดจะกลับให้เลยมันจะหลายตัวเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็นำไปกลับได้พร้อม มี 66 มี 60 06 62 26 64 46 ถ้าเล่นเลข 3 ตัวก็มี 066 006 026 046 ตัวที่แอดเน้นให้คือ 046 กับ 006 นะคะ 06 กับ 46 เน้น ถ้าจะเป็นเบิ้ล ถ้าเบิ้ลนะคะท่านผู้ชมคะ ถ้าเบิ้ล ถ้าเบิ้ลน่าจะ 66 จังใดก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ แอดจะมีตัวเลขแนวทางของคนงบหน่อยอีกเทื่อหนึ่งนะคะ ตัวเลขแนวทางของคนงบหน่อย อยู่ในกลุ่มไลน์จะมีสายด่วน ถ้าผู้ใดประสงค์จะเข้ากลุ่มไลน์ จะเข้าไลน์กลุ่มนะคะ ก็ทักแอดมาตามเบอร์โทรของแอดเนาะค่ะเนาะ 0832496541 นะคะ ฟรีตลอดนะคะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าอยากให้ท่านผู้ชมได้มีโชคมีชัยไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในกลุ่มไลน์ หลังบ้านก็มีหม่องให้พิจารณาตัวเลขแนวทาง แล้วก็ชัดเจนพร้อมถูกปุ๊บจ่ายปั๊บนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนที่ประสงค์จะมาอยู่กลุ่มไลน์ <coughs> ทักแอดมาได้เนาะค่ะเนาะ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนที่สนับสนุนที่ดูแลกันมาตลอด บ่ว่าจะเป็นการแชร์ บ่ว่าจะเป็นการกดติดตาม บ่ว่าจะเป็นการคอมเมนต์ ทุกคอมเมนต์แอดไปอ่านเบิดค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนที่ให้ขวัญกำลังใจมาเนาะค่ะเนาะ แอดก็จะพยายามที่จะพัฒนาสูตร ดูแลสูตร ให้เป็นสูตรที่มีคุณภาพ ให้ตัวเลขออกมาแม่นยำ ตามความน่าจะเป็นของตัวเลขเนาะค่ะเนาะ ตามความน่าจะเป็นของตัวเลขนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนได้นำตัวเลขแนวทางไปพิจารณา เล่นหลายเล่นหน่อย ซื้อหลายซื้อหน่อย ตามกำลังทรัพย์ของไผของมันเนาะค่ะเนาะ ช่วงมันเข้าก็ขอให้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า มื้ออื่นวันศุกร์ ตัวเลขแนวทาง 2 ทุ่มครึ่งออก มื้อวันเสาร์แอดจะไปทำบุญใหญ่ ตักบาตรอยู่หน้าวัดป่าแก้ว พอตักบาตรแล้ว แอดอาจจะไปตักบาตรต่ออีกวัดหนึ่งคือวัดหินแผงนะคะ อันนี้คือแผนที่คาดคะเนไว้ เพราะว่ามีเอฟซีผู้เพิ่นใจบุญเพิ่นสนับสนุนค่าน้ำมันรถแอดมาพร้อมเนาะค่ะเนาะ ขอกราบขอบพระคุณหลายๆ ขอให้มีโชคมีชัยหลายๆ ทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ ขอให้โชค เงินไหลนอง ทองไหลมา ศรัทธาไหลตาม เงินไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึงตึงเด้อท่านผู้ชม ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ